พอดีเป็นคนเหงื่อเยอะค่ะ ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ แต่งหน้าไม่ค่อยติด แล้วก็ไหลเยิ้มเป็นคราบ เห็นหลายคนบอกว่าโซลาคุชชั่นตัวนี้ดี เลยซื้อมาลอง มาลองดูกันนะคะว่าจะดีจริงไหม เนื้อครีมเขาก็ไม่เหลวมากนะคะ แบบนี้ใช้นิดเดียวก็พอค่ะ เนื้อครีมเขาเกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อเขาซึมแห้งไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะกลืนไปกับผิวเลย แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวขอเอาไปข้างนอกก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ร้อนมาก ร้อนจริงจังอะไรเบอร์นี้ เดี๋ยวขอเข้าบ้านไปซับเหงื่อก่อนนะคะ ขนาดซับเหงื่อไปแล้ว หน้ายังโอเคเลยค่ะ ไม่หลุดติดทิชชู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนเหงื่อเยอะแนะนำตัวนี้เอาอยู่จริงๆค่ะโซลาคุชชั่น หาซื้อก็ง่ายเซเว่นและโลตัสก็มีขายนะคะ
Sola.